มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Big Bike ไฟกลม มาวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Royal Enfield เนี่ยโลโก้สวยไหมโลโก้ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครรู้คอมเมนต์ทีครับ ผมอยู่กับ Royal Enfield Interceptor 650นี่มีคนขอมาครับ วันนี้จัดให้ได้ละ สีใหม่ด้วยสีโครมนะโครมเนียมตัดแดงครับ โคตรสวยเลยผมชอบอะไรเงาๆแบบเนี้ยชอบมากเลย วันนี้เราอยู่กับเจ้า Royal Enfield Interceptor 650 ครับ ขนาดเครื่องยนต์ของเขา 640 เท่าไหร่จำไม่ได้อีกแล้วโอ้ยต้องขออภัยด้วยครับ <laughs> ลืมตลอด ความจำผมนี่แหมใครรู้คอมเมนต์แทรกเลยครับ ขนาดเครื่องยนต์ของเขา 648 ซีซี แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่47 ตัวลิ้นพันกันไปหมดแล้วไม่ได้ทำคลิปนานเกินครับ ขนาดเครื่องยนต์ 648 ซีซี 47 แรงม้าที่ 7,500 รอบนะครับ มันของแรงม้าเขาจะน้อยกว่า Triumph บล็อก 9 ล้ออยู่ประมาณไม่กี่ตัวไม่เยอะครับ Triumph อยู่ 50 กลางๆ แต่แรงม้าสูงสุด Triumph มาไวกว่า แล้วก็เยอะกว่านิดนึง แต่นี้ก็ไม่ขี้เหร่ครับ ซีซีเขาน้อยกว่า Triumph นะ แต่แรงม้าขึ้นไปเบียดเลยครับ ใกล้ๆกันเลย แต่มาในรอบที่ 7,250 รอบกับแรงม้า 47 ตัวเนาะ แล้วก็เครื่องของเขาเป็นเครื่อง air cool นะครับ นี่ ระบายความร้อนด้วยอากาศ เอาน้ำมันเครื่องวิ่งผ่านอินเตอร์คูลเลอร์ให้ลมเป่าน้ำมันเครื่องไม่มีหม้อน้ำครับ ข้อดีของรถเครื่อง air cool ก็คือไม่ต้อง maintenance เรื่องน้ำไม่ต้องมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วครับ น้ำดันไม่มีเลยจบไป แต่ผมขี่มาเยอะแล้วนะ เครื่องบล็อกนี้เครื่อง twin ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหม้อน้ำก็ได้ แล้วแบบนี้มันจบง่ายด้วยผมว่านะ ใช้งานง่ายไปแล้วขนาดล้อเขาเท่าไหร่เอ่ยขนาดล้อหน้าที่ 18 ครับ 100/90 18 ล้อหลังก็ 18 นะครับล้อขนาดล้อ 18 18 หมดเลยความสูงจากพื้นถึงเบาะเหมือนจะสูงกว่า GT นิดนึงนะ ความสูงจากพื้นถึงเบาะของเขาอยู่ที่ 804 มิลครับ ไม่สูงแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะด้วย น้ำหนักตัวของเขาอยู่ที่ 198 กิโลกรัมแค่นั้นเอง ไม่สูงเท่าไหร่ไม่หนัก ท่าทางการขับขี่เขาจะไม่เหมือน GT 650 นะครับเขาจะเป็น ทรงคลาสสิกจ๋าเลยอะคล้ายๆ T100 นะ ผมแอบขี่มาแล้ว feel เดียว T100 เลยไปเดี๋ยวจะพาไปลองขี่คันนี้ท่อเดิมทั้งดุ้นเลยครับไม่มีเปลี่ยนเลยนะนี่ท่อเดิมๆเลยให้ดูรูเล็กๆกัน โช้คหลังมี sub tank นะครับ นี่เบาะเดิมๆคันนี้เดิมๆโรงงานเลย ร้อนแล้วตอนนี้ ผมจะเป็น heat stroke ไหมเนี่ย ไปโอ้โหร้อนตูดครับ ท่าทางตำแหน่งการขับขี่ผมว่าคล้ายๆ Triumph T100 เลยนะ คล้ายกันมากเลยครับ เนี่ย ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ Royal Enfield กดสตาร์ทไปได้เลยเนาะหน้าปัดเรือนไมล์ก็เหมือน GT ครับเคยทำไปแล้ว มีบอกเกณฑ์น้ำมันบอกระยะทางรวมบอกความเร็วเป็นเข็มนะครับวัดรอบเป็นเข็มเนาะแล้วก็พวกไฟเตือนสถานะต่างๆโชว์มีโชว์ครบหมดนะ ป่ะแต่ไม่มีไฟเกียร์ แล้วก็ประกับแฮนด์ก็ง่ายๆครับเหมือนเวฟเลย อันนี้ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ข้างนี้ off run กับปุ่มสตาร์ทแค่นั้นเองไม่ต้องมีอะไรมาให้มันยุ่งยากวุ่นวายเลยครับป่ะลองขี่กันดีกว่าฝาถังน้ำมันนี่นะของเขาต้องยกอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วขันนะครับ แล้วยกขึ้นมาทั้งฝานะฝาถังน้ำมันInterceptor 650 กับ GT เหมือนกันครับ ป่ะ โอ้ท่อเดิม เงียบกริบเลยอะ โอ้ คันนี้ท่อเดิมครับเดิมเดิมทั้งเส้นเลยนะ ป่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ Interceptor เครื่อง 648 ซีซี 47 แรงม้าที่ 7,250 รอบครับแรงม้าสูงสุดมาเกือบ redline ครับแต่ยังไม่ redline นะ ใช้ได้อยู่ ป่ะขออนุญาตแซงครับ อันนี้ท่อเดิมนะผมว่ามันจะอั้นนิดหนึ่งนะครับรู้สึกอั้นเลยแหละผมรู้สึกอั้นตอนนี้ ไม่รู้เสียงลมแทรกเข้าเต็มที่หรือยังนะ โอ้ย เบรกครับเบรกก็ใช้ได้ครับ feel เบรกใช้ได้เลยนะเบรกของบายเบนะ แบลูของ แบมโบครับนุ่น Triumph T100แซงเราไปแล้วเมื่อกี้ ของเขานุ่มๆเลย Feel การขับขี่ผมว่าเหมือน T100เลยนะครับถ้านั่งนะช่วงพักเท้านะที่มันทิ้งลงไปแล้วก็ตำแหน่งแขน ตำแหน่งแฮนด์ ตำแหน่งที่เราวางตัวครับเหมือน T100เลยแต่ว่าดึงน้อยกว่า ขี่อารมณ์เครื่อง twin 650 ของ Enfield ไม่ค่อยดึงเท่าเครื่อง high torque ของ Triumph นะครับไม่ค่อยดึงเท่าไหร่แต่ว่า ความเร็วช่วงกลางช่วงปลายก็มีให้ใช้นะ แต่ผมว่าถ้าเปลี่ยนท่อมันน่าจะไหลกว่านี้ครับ อันนี้รู้สึกอั้นๆอยู่นะ อั้นมากเลย แต่ที่ผมชอบเลยคือมันขี่ง่ายครับ ผมว่า control ง่ายกว่า GT เยอะเลยนะ พอมาเป็น Interceptor นี้รู้สึกขี่มีความสุขมากเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าไปขี่ความเร็วสูงๆจะเหนื่อยหรือเปล่านะเพราะว่ามันนั่งรับลมอยู่นะผมว่า GT เขาก็มีข้อดีตรงที่เวลาทำความเร็วนะเขาหมอบอยู่เนาะมันแหวกลมดีแต่อันนี้น่าจะรับลมเต็มๆเลยแหละ ทำความเร็วอาจจะเหนื่อยอยู่ต้องลองอ่ะปะ ลองไปดูกัน ไม่รู้กล้องผมดับไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตายแล้ว อ๋อยังไม่ดับ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานจัดครับลืมหมดเลยลิ้นแข็งหมดแล้วเอาซีวิกจะแซง แรงเหลือเกิน ลิ้นแข็งหมดเลยครับไอ้นั่นก็แข็งนะ <laughs> เนี่ยผมขี่มันรู้สึก มันนุ่มอ่ะท่อเดิมมันไม่มีเสียงมารบกวนเราเลยเราเลยไปแบบนุ่มๆเลยนะตอนนี้ ผมใช้รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 4,000 รอบนะครับความเร็วยืนพื้นอยู่ได้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม รอบเครื่องยนต์ไปที่สักที่ 5,000 ไปดูซิ เราจะวิ่งยืนพื้นอยู่เท่าไหร่ ถ้าใช้ความเร็วรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 5,000 รอบนะครับ ความเร็วยืนพื้นจะได้อยู่ประมาณ 120ใช้ได้นะกับเครื่องเขาแค่ 650 ซีซีนะก็ไม่ถึงดิ 648 ซีซีนี่เจอพี่ไทอัมแล้วทักทายพี่เขาหน่อยไหม 400 ครับ โอ้พี่เขาไม่ทักผมเลยปะเข้าโค้งโชว์พี่เขาไปหนึ่งดอก เอ้ย โอ้ซีวิกไม่แรงในโค้งครับ ช่วงล่างผมว่าก็ firm อยู่นะไม่ใช่นุ่มนะใช้ได้นะครับ มันไม่แข็งแล้วก็ไม่ได้อ่อน อยู่ในระดับ ไม่กลางไม่ปลายครับอยู่ล่างๆหน่อยคือ ยังไม่ถึงกลางที่แบบแน่นๆเปรี้ยวๆอะไรขนาดนั้นนะ ว่าเขาก็อยู่ ค่อนข้างนุ่มแต่ว่าเวลาเมื่อกี้อยู่ในโค้งมันเอาอยู่นะครับนุ่มและ firm แล้วมันนุ่มมากเมื่อกี้คอสะพานผมกับรถนี่ไม่แยกจากกันเลยไม่กระเด้งเลยอ่ะ ถ้ารถที่ช่วงล่างแน่นมากๆนี่ตัวคนจะลอยนะเดี๋ยวดูคอสะพานนะ เนี่ยผมไม่กระเด้งเลยอ่ะมันโคตรนุ่มแล้วมันเอาอยู่ด้วยรถไม่มีอาการดิ้นเลย นี่ผมว่าช่วงล่างเขา ทำไมไม่เหมือน GT เลยอ่ะ แค่ GT แอบรู้สึกกระเด้งกระดอนนิดนึงนะครับโอ้โห feel เบรกเขา เมื่อกี้ผมเบรกหลบรถนะหัวทิ่มเลยใช้ได้ครับ ผมใช้เบรกหน้าเป็นหลักอยู่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูความเร็วยืนพื้นข้างนอกใช้งานเหมือนออกทริปเลย Royal Enfield Interceptor 648 cc 47 แรงม้าครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 198 กิโลกรัม ความสูงจากพื้นถึงเบาะ804 มิลไม่สูงนะผู้หญิงตัว เล็กๆก็ขี่ได้นะผมก็ไม่ได้สูงอ่ะผมก็สูงส่วนสูงผม165เอง แล้วก็ความจุถังน้ำมันครับเพียงพอมากเลย 13.7 ลิตรนี่คนเดินทาง เติมน้ำมันถังนึงก็วิ่งกันยาวๆได้เลยอ่ะ แต่ ผมว่านี่200 โลยังไม่ วิ่งได้นะสบายๆเลยนะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องบล็อกนี้เขาทำได้ค่อนข้างดีนะ20 วนๆเลยนะ อยู่ที่มือเราด้วยแต่ถ้าผมขี่รถอะไรก็ไม่ประหยัดหรอกมือผมหนัก ผมรีบ <laughs> จริงๆผมขี่รถอะไรก็ไม่ประหยัดผมขี่เวฟยังกินเลย มือผมหนักเนี่ยดูเข้าโค้งไป มีดิ้นเล็กน้อยครับรถมันช่วงล่างมันนุ่มนะ อีกโค้งหนึ่ง โยนนิดนึงครับช่วงล่าง T100ก็โยนครับ T100ก็นุ่มคล้ายๆแบบนี้แหละแต่อาจจะรู้สึกแน่นกว่านี้หน่อยนึง T100ก็โยนนะแต่ราคาต่างกันนะครับเทียบกันไม่ได้เนาะ อันนี้เราพูดถึงความคุ้มค่าในตัวเงินนะ ส่วนตัวผมให้มันเป็นรถที่คุ้มเงินนะ เราไม่ได้จ่ายแพงมากครับแต่ถ้าคุณมีตังค์คุณก็ไปซื้อแบรนด์ที่มันสูงขึ้นไปอีกได้ครับแล้วแต่ความชอบแต่ว่าอันนี้ตัวเลือกสำหรับคนที่ ไม่อยากเสียตังค์กับรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ ผมว่ามันขี่ดีเลยนะมันนั่งสบายครับถ้านั่งมันเป็นทรงคลาสสิกจ๋าเลยมันไม่ต้องก้มเท่าไหร่ผมชอบเลย ว่าจะ คล้ายๆ naked ก็ไม่ถึง naked นะครับมันยังนั่งสบายกว่า naked อีกนะ โอ้ตำรวจตั้งด่านหรือเปล่าผมจะโดนไหมเนี่ย อ๋อไม่น่าโดนนะ เดี๋ยวไปดูความเร็วใช้งานเดินทางข้างนอกนะผมว่าในช่วงล่างมันนั่งสบายนะครับเดินทางไกลๆก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าเท่าไหร่นะ ยูทูบเบอร์ดังๆหลายๆคนเขาก็ใช้รุ่นนี้มาก่อนนะครับก่อนจะมีตังค์แล้วค่อยเปลี่ยนนะ ถ้าเป็นรถเริ่มต้นนี่ผมว่าดีมากเลยครับเราไม่ต้องควักตังค์เยอะ สบายๆอันนี้พี่เขาย้อนศรนะเนี่ย ผิดกฎหมายหรือเปล่าครับพี่ <laughs> เดี๋ยวไปบูลลี่เขาเดี๋ยวเวลาเราทำเขาจะเล่นเราบ้าง นี่ด่านจับความเร็วเนาะผมขี่เร็วให้ผมโดนแน่เลย ผมขออนุญาตไม่ขี่รถเร็วได้ไหมคลิปนี้ ท่านผู้ชมจะพอใจกันไหมเอารถออกมาทำคลิปแล้วมันต้องโชว์ประสิทธิภาพหน่อยเนาะไป นี่เราอยู่ถนนใหญ่นะครับเราจะขี่ความเร็วเดินทางใช้งานให้ดูกันนะครับไป เอ็ดโย ไปได้โอ้47แรงม้าไม่ใช่ไม่แรงนะไปได้มันไหลได้อีกครับเมื่อกี้ครับโอ้โห ผมขี่เร็วมากกว่านั้นไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่เราไม่รู้ว่าผมไปดูอีกที แต่180แล้วครับยังไม่หมดนะมันยังไหลไปได้อีกนะ แล้วก็ช่วงล่างเอาอยู่นะกับความเร็วเมื่อกี้เยอะเลย เยอะมากเลย ช่วงล่างถือว่าเอาอยู่ครับไม่ได้ดิ้นลอยบินหนีเลยนะอยู่ครับใช้ได้เมื่อกี้ความเร็วสูงด้วยแล้วผมก้มช่วยนิดนึง ถ้าไม่ก้มอาจจะดันตัวเราหน่อย แต่ถ้าให้เดินทางสบายสบายเลยนะผมแนะนำนะ130ก็เอาแล้วรถคลาสสิก กำลังดีไม่ต้องรีบ โอ้ย พูดมาครับอายเลย130สวยๆครับรถคลาสสิกไม่เหนื่อย เนี่ย120ได้ยิ่งดีเลยประหยัดน้ำมัน ใช้ได้ จะทำเวลาก็ได้บิดไปดิ รถมันไปได้ครับมันตอบโจทย์นะผมว่า ในราคาที่ไม่ได้แพงมาก โอ้ยผมว่าขี่ดีกว่ารถญี่ปุ่นบางรุ่นอีกนะ อย่าดูถูกรถอินเดียนะครับ ใช้ได้ครับเรื่องเครื่องยนต์เรื่อง balance เนาะเรื่องช่วงล่างผมว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะเขาไม่ได้ขี้เหร่จนแบบ อะไรนะผมว่าเมื่อกี้ผมใช้ความเร็วสูงมากเลยแล้วก็ดูช่วงล่างเขามันนิ่งมากผมไม่ได้ออกแรงที่แขนแล้วรถไม่ได้มีอาการสะบัดเลย ไม่จำเป็นต้องใส่กันสะบัดก็ได้นะผมขี่นะ เพราะแขนผมแข็งแรงครับผม <laughs> ชักว่าวบ่อย <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> มันไม่ได้สะบัดจริงๆบางคนผมเห็นโอ้แต่งใส่กันสะบัด ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ยางครับยางดีๆหนึ่งชุดนี่โอ้โหรถคุณจะวิ่งดีกว่านี้อีกเยอะเลย ผมว่าเอาตังค์ซื้อกันสะบัดไปซื้ออัพยางดีๆไปเลยใส่ แพงๆไปเลยเอาแพงที่สุดเท่าที่มันมีของเบอร์เนี้ยครับ ใส่ไปเลย ยี่ห้อดีๆมีหลายแบรนด์ครับ ผมพูดไม่ได้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้ผม เลือกยางดีๆใช้กันแล้วแต่ชอบเลยถามร้านยางก็ได้ยี่ห้อไหนดีครับ ใช้ยางดีๆแล้วรถมันจะนิ่งขึ้นครับกันสะบัดไม่จำเป็นเลยผมบอกให้เพราะว่าเมื่อกี้ผมขี่ความเร็วโคตรสูงเลยไม่จำเป็นต้องใช้กันสะบัด นี่ผมอยู่เกียร์6ผมก็เปิดคันเร่งแซงได้เลยนะ เฮ้ย torque เขาก็ใช้ได้นะครับ แรงบิดเขาก็พอตัวนะแรงบิดมาไวด้วย เดี๋ยวผมจำสเปคแรงบิดไม่ได้ลองไปเปิดดูใน Google ได้ครับ โอ้ย หายอีกแล้วไปต่อ นี่ถนนไม่ดีนะใส่ไปแล้ว โอ้โคตรนิ่งอ่ะ หน้าโค้งไป นี่ความเร็วประมาณ140นะครับเดี๋ยวข้างหน้าโค้งไปใส่ให้ดู อีกโค้งหนึ่งโคตรลื่นเลยโค้งเนี้ยปาดเข้าเลย โอ้ยดิ้นเล็กน้อยครับ เซตโดขี่โคตรทานบอกให้ แฮนด์มันเป็นทรง handlebar นะครับทรงคลาสสิกเนาะขี่โคตรมันเลยอ่ะผมสนุกกับมันมากเลย <laughs> มันพะยะค่ะ โอ้ยร้อนละตอนนี้ ขี่มันครับขี่มันมากเลยเครื่องแค่648 ซีซี47แรงม้าครับใช้ได้เลยนะ ผมว่ามันขี่สนุกเลยแหละเป็นรถที่ขี่สนุกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมพอใจกันหรือยังอีกหน่อยไหมไป <laughs> ขี่สนุกอ่ะผมไม่อยากจอดเลยอ่ะ เฮ้ยแรงม้า47ตัวของเขาใช้ได้นะสนุกครับเนี่ยไปดิ แล้วรถ control ง่ายครับช่วงล่างใช้ได้เลย ผมว่ามันอยู่ที่คนขี่กับสภาพยางแค่นั้นแหละไปดิ ไปดิ ทำเป็นเล่นไป ดิ อ๋อ ไอ้ดินเล็กน้อยเสียวแต่มันไม่ได้ ไม่กลัวครับมัน โอ้ย โคตรมัน ขี่สนุกครับเป็นรถที่ขี่สนุกเลยผมบอกให้ Royal Enfield Interceptor 650 โอ้เมื่อกี้ความเร็วผมใช้ยืนพื้นรอบไม่ได้สูงนะ140 สบายสบายเลยครับ ออกทริปกับไทอัมไปได้ เพราะว่าในกลุ่มผมก็มีคนใช้นะครับไปด้วยกันได้หมดครับ อยู่ที่ท่านั่งการขับขี่อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันรับลมนะผมต้องบอกตรงๆนะอันเนี้ย มันเหนื่อยนิดนึงครับมันนั่งหลังตรงรับลมอยู่อะค่อนข้างเหนื่อยเลย แต่ถ้าเรารู้จัก วางตัวในตำแหน่งที่มันพอดีนะ ก้มนิดนึงช่วยมันครับมันจะมีแรง ต้านลมเราจะไหว จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ถ้าทางการขับขี่รถทรงนี้นะต้องวางตัวนิดนึงครับไม่ใช่มาถึงนั่งหลังตรงเนี้ยเหนื่อยตายไม่ได้ครับต้องช่วยมันนิดนึงเราก็ ยกข้อศอกขึ้นอย่างเงี้ยครับให้แขนมันกลางนะเราจะมีแรงควบคุมแฮนด์ครับแล้วตัวเราจะอยู่ในตำแหน่งที่พอดีครับเฉียงนิดนึงเพื่อ ต้านลมไหวอยู่ เหมือนให้เรามีหลักค้ำยันไว้ครับ เนี่ยกางแขนขึ้นมาเลยแขนเราจะมีแรงบังคับรถสูงมาก แล้วตัวเราจะก้มลงนิดนึง ถ้าเดินทางใช้ความเร็วนะแต่ถ้าขี่ในเมืองก็สบายสบาย relax ก็ได้ครับมือเดียวก็ได้เนี่ยไป รถเขา balance ดีช่วงล่างดีมันไม่ได้ดื้อรั้นอะไรขนาดนั้นเลย ดีมากครับ แล้วผมมองว่าปัญหาก็น้อยนะไม่ น่ามีปัญหาอะไรมากมายครับใครรถใครมีปัญหาอะไรลองคอมเมนต์บอกกันก็ได้ครับช่วยกันทำมาหากินหน่อยผมก็ไม่เคยใช้ครับแต่ในกลุ่มนี้คนใช้อยู่ก็ไม่เคยมีปัญหาครับใช้กันยาวๆครับ เนี่ยแต่อันนี้ท่อเดิมนะผมว่ามันอั้นนิดนึงแต่มันก็มีเสียงนะ อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูเดี๋ยวหาที่จอดกัน วันนี้จะพา ไปปิดคลิป เอาแนวไหนเดีย แนวรางรถไฟไหมไป วันนี้อยากได้บรรยากาศทุ่งนานะครับปิดคลิป ผมเป็นคนรักธรรมชาติ อยู่ในเมืองเบื่อแล้วครับ เสียงเครื่องเขาก็เล้าดีนะผมว่าเปลี่ยนท่อนี้โคตรมันเลย ลั่น แต่ไม่รู้ torque จะหายหรือเปล่านะเปลี่ยนท่อไปอาจจะต้องไปจูนอะไรเพิ่มนิดนึงนะ เพื่อความมันในการขับขี่นะครับ ต้องทำครับ เดี๋ยวผมหาหม่องปิดคลิปไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวไปข้างหน้าไปข้างหน้าเดี๋ยวผมพาไปข้างหน้าหาที่สวยๆปิดคลิปกันครับ มาได้ที่ปิดคลิปละ อากาศร้อนมากครับตอนนี้แต่ก็ต้องทำคลิปกันนะ เพื่อท่านผู้ชมครับมีคนขอมาเยอะเลย Royal Enfield Interceptor 650 ครับนี่ดับแล้วก็ปิด off run ก่อนก็ได้ปิดกุญแจ ตัวรถเขาก็ยังเป็น อ๋อ LED เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ สีใหม่นี่เปลี่ยน LED ใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนไฟหรี่เป็น LED ละนี่ อันเก่าจะยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ แต่ไฟหน้าก็ยังเหมือนเดิมครับ เป็นฮาโลเจน ไฟเลี้ยวฮาโลเจน ไฟท้าย ไฟเลี้ยวหลังก็ฮาโลเจนเหมือนกัน ใช้งานง่ายๆครับ รถค่อนข้าง manual เลยครับ ใช้งานง่ายทุกอย่างง่ายทุกอย่างดูแลง่าย ผมว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ service ถูกครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรเป็นระบบไฟฟ้าให้มันยุ่งยากเลยนะ พวกแฮนด์ ประกับคันเร่งก็สายธรรมดาครับ แล้วก็พวกหลอดไฟเนี่ยมันจะถูกกว่า ถ้าเป็นหลอด LED ต้องยกโคมนะโคตรแพงเลยผมบอกให้ นี่ฮาโลเจนทั้งคันครับหลอดไฟถูกมาก เปลี่ยนหลอดไฟไม่แพง แล้วก็ความร้อนนะ เมื่อกี้เราขี่กันไปพักใหญ่ๆเลยนะ ความร้อนไม่ได้รู้สึกถึงคนขี่เลยครับ ผมใส่กางเกงยีนบางๆด้วยนะวันนี้ไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนเลยครับ แล้วก็การขับขี่ค่อนข้าง สนุกอะผมว่ามันสนุกเลยแหละ ราคารถก็ไม่ได้แพงนะครับ ข้อมูลคงได้กันไปเพียงพอแล้วเนาะผมไม่รู้ว่าพูดขาดเหลืออะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ข้อมูลลึกๆ Google ได้เลยครับ มีหลายเว็บไซต์ที่เขาเขียนข้อมูลไว้แบบครบถ้วนเลย ผมแค่เอามาทำรีวิวลองขี่ให้ดูอยากให้รู้ feel ครับว่ามันขี่เป็นยังไงเนาะ โอ้โฉมใหม่เขามียางอุดหัวโช้คมาด้วย โช้คปรับไม่ได้นะครับ เป็น telescopic ปรับไม่ได้ โช้คหลังเป็นมี sub tank ใช้ได้ครับช่วงล่างเขา ไปสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ รีวิวรถรุ่นไหนต่อฝากติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยลิ้นแข็งอีกอะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเกินครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่กดติดตามให้แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยครับ เป็นกำลังใจดีๆ ให้เราทำคลิปกันต่อไปเนาะอยากเห็นรุ่นไหนอีกก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ครับ ถ้าผมหาได้ผมจะทำให้เลยทันทีเลยครับเนี่ยคันนี้ก็มีคนขอมาเยอะครับ จัดให้ได้ละไปสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ